พยายามคิดหาคำที่จะมา สรุปความอันนี้ก็เลยคิดได้ว่าคำว่าเฟี้ยว เพราะมันเป็นมีความเป็นลูกทุ่งแล้วก็เฮ้ยมันเจ๋งอะจ้าบอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เออก็เลยชื่อทีมเฟี้ยวนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็
วันนี้มีคนหนึ่งไม่มาคนแรก
คนแรกชื่อยอดค่ะเขาแบบ
อืม
ยอดเวลาแบบออกกองนะคะแบบ คือถ้าคนอื่นเขาแบบจะชอบขอแบบไปสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบยอดเป็นคนที่แบบมีความคิดเป็นของตัวเองแบบไม่เหมือนใครมากคือเขาจะขอออกไป
ตีลังกา
ตีลังกา แบบเขาตีแบบหลายที่มากทั้งมหาลัยที่โรงหนัง ที่ทะเล ในป่าแล้วก็แม้กระทั่งบนดอยค่ะ
อืม
แล้วแบบ
นี่คือยอด
วันนี้เขาไม่ได้มา
ยอด
ยอดจอมตีลังกา
เชียร์ ตอนแรก ภายเล่าเรื่องไอเดียแรกก็คือมีคนแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านสักแล้วก็ คิดว่า จะทำยังไงกับมันต่อดีตอนแรกเหมือนจะพูดเรื่องคนแก่แล้วก็ผู้ชายเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองหมกมุ่นกับช่วงอายุมากๆของเราแต่ละวัยอย่างเงี้ยบางทีตอนนี้อายุ19เกือบกำลังจะ20แล้วคิดว่าทำไมชีวิตมันดูเยอะแยะมากมายจังเลยทั้งๆที่ ดูเหมือนเรารู้สึกเหมือนเป็นคนแก่แต่จริงๆก็อาจจะไม่ใช่เลยก็ได้
อืม คือ pitch ประหลาดอะคือแบบครึ่งแรกอะตอนที่ pitch ตัวเองอะ pitch แบบทีมงานอะอันนี้แบบ A บวกอะแบบ pitch ดีมากแบบชัดเจนทุกอย่างแบบทุกคนมีสีสันเข้าใจเลยว่าคนนี้ตีลังกาคนนี้ แต่ตอนนี้มาถึงตรงเรื่องอะอันเนี้ย pitch งงงนิดนึงไม่รู้นะพี่ยังงงไม่รู้สองคนนี้งงหรือเปล่าแต่ว่าแบบยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร
ความรู้สึกที่แบบอายุ19ย่าง20แต่รู้สึกว่าตัวเองแก่ก็เลยเปิดเรื่องแบบคนแก่แต่ว่าจริงๆจะเล่าเรื่องของคนในวัย
ใช่ ค่ะ
ที่ยังไม่ได้เลยอายุ20ไป แต่ว่าในใจรู้สึกว่าตัวเองแก่
ดูไม่เข้ากัน
มันไม่คือแค่ คือจะโยงยังไงคือ ให้เรารู้สึกว่าพอตอนจบแล้วมัน ว่ามันโยงกันว่ามันเกี่ยวกันใช่
เกี่ยวกัน ก็
ผมคิดว่า เหมือนชีวิตมันเหมือนเป็นทั้งหมดเนี่ยครับคือชีวิตวัยรุ่น แล้วเขาพยายามวัยรุ่นเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองเจอปัญหาหนักหรือว่า ซึ่งความจริงมันไม่มีอะไรเลยอย่างแม้แต่คนแก่ที่เป็น story หลักก็คือว่า เขายังไม่เคยสักเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าเขาเดินมาบอกช่างสักว่าให้สักทับรอยเดิม แต่ความจริงแล้วเขาเป็นเพียงแค่เด็กวัยรุ่นอายุ20ธรรมดา
ที่ยังไม่เคยสักเลยด้วยซ้ำ
อืม
แล้วมันโยงกับคนอื่นยังไง
ก็นั่นแหละก็คือว่าทีมอะแจ๋วชอบ แต่ว่าเรื่องอะงง
ครับ
ยังไง
ปรับได้
ปรับได้ค่ะ ได้
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้
เฟี้ยวค่ะ
สุดยอด
ขออีกเทคขออีกเทค
อ่ะ